สวัสดีครับ มื้อนี้ เจอกันตอนกลางวันครับ พามาชม ไซส์ใหญ่อีกคันครับ โอ้คล่องเถอะวะ โอ้คล่องขนาด พามาชมเสี่ยพลครับ M62 ค่ายใหญ่อีกคันครับ ของหมู่บ้าน ที่ขึ้นชื่อว่างานเยอะที่สุดนะครับ ในแถบนี้ โอ้ มีสองคันครับ คันนี้ ไถกับดันอย่างเดียวครับ คันเก่านะครับ L50 นะครับ เอาไว้ปั่นอย่างเดียว โอ้พาเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ย คันใหญ่แห้ง ใหญ่แล้วก็คล่องครับ บรรยากาศครึมๆครับ มื้อนี้โอ้รถไถหลายเลยมื้อนี้ครับ อู้นี่คันหนึ่งอยู่พุ่นครับ มื้อนี้จอห์นเดียร์บ่ออกงานครับยามเว้นมันร้อนครับออกแต่ยามมื้อแลงอย่างเดียว มื้อนี้พามาชมอีกค่ายครับ อู้คล่องเถอะวะ จวดขนาดเลย อ๋ออันนี้ผานเก่าเตะ ผานเก่าเตะ เอาผานใหม่เลยน่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาอันมารถมันเป็นผานไหน
ครับผม
ผานหกวาอยู่ คือใส่ผานหาแต่เนี่ย ก็ว่าอยู่ ที่จริงผาน มากับรถมันจะเป็นผานหกนะครับ ใส่ผานเก่า โอ้ดินสำนีกำลังไถพอดีครับ หญ้าสำนีบ่ประสาดอก กำลังไถพอดีครับหญ้าสำนีพอดีเพิ่นเฮ็ดนาปังนะครับ พู้นเจ้าของนา แต่ก็แปลกเลยครับตั้งแต่บ่ไถนี่บ่จูดเด้ แต่พอรถไถมาฮอดนานี่จูดไฟทันทีเลย คันบ่ไถนี่บ่จูด อ๋อแดดออกแล้วมื้อนี้ อุ้ยเร็วเถอะวะ M62 โอ้ชั่วโมงน่าจะไปไกลแล้วครับ มีงานทุกมื้อครับ L50 น่าจะหมดงวดแล้วครับ คูโบต้ามหาสารคามครับ แนวเหยียบคลัตช์ก็ได้บ่เหยียบก็ได้ครับ คล่องครับ คล่องตัวครับคนขับก็คล่องครับ คล่องแห้ง เร็วพร้อมครับ แป๊บเดียวนะครับ ถ้าใส่ผาน6มานี่แป๊บเดียวครับ โอ้ดีคันหนึ่งอ่ะ คันนั้นน่าจะเป็น49ครับ โอ้พุ่น โอ้รถไถเยอะครับ แถบนี้ รถผู้ใดผู้ใด ฮะ
เอาไง
โอ้มาสปอนเซอร์ คันนั่นรถไก่มันมา รถไก่คันนี้เลยรถผู้ใด
บังเขาเหรอ
มันคันยังไงน่ะบ่
หาพี่เกียรติไหม คันนั้นมากับเมียดีๆไหม
ไถเกียร์ไหนเนี่ย
เจ๊สอง
สองไฮเตี๋ย เร็วดีป่ะ
เป็นมุตาพวก
ชั่วโมงอะไรน่ะชั่วโมงอ่ะ
525
นี่น่ะ <laughs> รถออกจากเดือนแล้ว5 เดือน โอ้เดือนละ100 ชั่วโมง ขอบคุณเครื่องดื่มครับจากเสียพลครับ ขอให้งานเยอะๆนะครับ หมุนงวดเร็วๆครับ <coughs> เจ้าของแฮชแท็กนะครับ บายเจนัทสั่งลุย นะครับ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่น ก็ฝากติดตามนะครับ ทีมงานรถไถสตอรี่นะครับ มาอัดคลิปให้เบิ้งครับ ไว้เป็นความทรงจำครับให้เจ้าของรถครับ ติดตามได้ทางเพจรถไถทีมงานรถไถสตอรี่ครับ ช่อง YouTube รถไถบ้านนา channel ครับ โอ้ข้าวเดียวแมว สิแล้วดอกงานนี่นะ เอายังไงฝากติดตามด้วยนะครับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ